รถขยับรถหน่อยเขาบอกรถออกไม่ได้
มาดู test run ครับ ช่างป้อมโพแจ้ครับ
สำหรับรถที่มาแล้วนะครับ จะสมัคร ซ้อมก่อนนะครับ
ขับโดยโอท็อปขยี้ครับ
แต่ถ้าจะสมัครแข่งได้เลยรถรุ่นรายการ
ช่วงนี้เราอยู่การ ช่วงซ้อมอยู่นะ พุทธ 1.4 ครับ ยกไปก่อนนะครับ 10.445 ครับ สวัสดีทุกท่านครับตอนนี้เราอยู่ที่งาน พุทธหันษา ของเสกรรมนะครับ ที่สนามของ14ตอนนี้อยู่ในช่วง test run นะครับ ภาพประเสียงเป็นไงบ้างครับฝากเพื่อนๆ
เดี๋ยวเราเอามาแล้วนะสมาชิกทุกท่านนะครับ
เช็คกันหน่อยครับ
มาได้เลยนะครับหน้าแท็กตอนนี้ลมพัดเย็นดี
มีสะดุดมีอะไรไหมฮะ มาสวัสดีทุกท่านครับตอนนี้ test run กันอยู่นะฮะตอนนี้ มาดู 2.2 ครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีโอ้พี่เป็นต่อครับ เราอยู่ในงานพุทธันษานะครับที่สนามคลอง14ครับตอนนี้เป็นช่วง test run กันอยู่ ตอนนี้จะอยู่ในช่วง test run ของงานพุทธันษานะครับตอนนี้ช่างวัดเอา 2.2 มาซ้อมนะครับ <laughs> ตอนนี้ช่างเล็กนั่ง รอแข่งรถครับ มาดู 2.2 ครับ test run ครับ จังหวัดชลบุรีครับ สวัสดีพุทธ 1.6 ครับ โอ้ย 11.3 11.353 ครับ ใครเข้ามาแล้ว คันต่อไปเป็น รู้สึกว่าจะมีคู่พิเศษด้วยอะไรด้วยนะครับ สวัสดีครับ พันเลสซิ่งวัยรุ่นที่ชอบรถซิ่งนะครับ สวัสดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปครับ เดี๋ยวเราบอกให้หยุดแชร์เมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> ตอนนี้แชร์ได้นะครับ ตอนนี้แชร์ได้ เดี๋ยวถึงกำหนดเน็ตเมื่อไหร่แล้วผมจะบอกนะครับ <laughs> ถ้าคุณดูสัก200ก็จะไม่ต้องแชร์แล้วนะครับ ถ้าคุณดู200นะครับ เน็ตผม29 บาทนะครับ วันนี้เราอัดเน็ตมาเต็มที่แล้ว29 บาท ตอนนี้ยังแชร์ได้อยู่ครับ สวัสดีเท่าทารกครับ ปิงชัยนอล ตอนนี้ตลาดหุ้นเปิดแล้วนะฮะ ใครที่ว่างๆก็ มาดูรถที่คลอง14กันได้นะครับ เดี๋ยวเราเช็คแท็กสักครู่นะฮะ ตอนนี้ ช่างพลคลองเจ๊กเข้ามารอแล้ว เราไลฟ์2ช่องทางนะครับ มี YouTube ใน MOeMAG แล้วก็ในเพจของตีไทยอู่นะครับ ช่างฤทธิ์มาไหมครับ คือวันนี้มันจะมีทั้งหมด3ชุดนะครับ ก็คือชุดแรกก็จะเป็นรถซ้อม แล้วก็รถในรายการ 2005 หัวกินหมดกอง แล้วก็มีคู่พิเศษนะครับ จะมี3ชุด ก็จะวิ่งกันมั่วๆหน่อยฮะ เดี๋ยว <laughs> ผมจะบอกทีว่าคันไหนอะไรยังไงแล้วกัน แต่ช่วงนี้ก็คืออยู่ในช่วงการซ้อมอยู่ PCX มาครับจอดอาร่าอยู่นู่นนะครับเนี่ยจอดอาร่าตรงนู้นครับ PCX พร้อมเสมอครับ ไม่เน้นแรงครับเน้น วัดไมล์กิโลครับ แต่เอารถมาซ้อมอยู่ครับ มาดูของ
นักกีฬาลงทุนทุกท่านนะครับบิ๊กพีทีมาหน้าเส้นได้เลยนะครับบิ๊กครับ
ช่างพลของเจครับ ตั้มคาซิ่งครับ
เชิญหน้าเส้นนะครับบิ๊กครับ
อยู่ในช่วงการ test run นะซ้อมๆกันอยู่ตอนนี้อยู่ช่วงการซ้อมครับ ช่วงนี้ยังกดไลค์กดแชร์กันได้อยู่เลยครับ ได้ครับจะไปตากต่อครับ เหมือนสวิตช์เบิร์นไม่หลุดนะ สวิตช์เบิร์นไม่หลุดนะครับ น่าจะมีอะไรทั้ง2 3 4 5 6 7 8อย่างครับ อ่ะหลุดละ สวิตช์เบิร์นหลุดละ แข่งกี่โมงยิงให้ดูไหม นี่ก็ฝักไฟจังเลยนะ ช่างหนูบ้านแพ้วครับ มาดูเวลา test run ครับของ ช่างพลของเจครับ มาตามคาซิ่งครับ ไม่ดีครับเอาใหม่ฮะ โอ้น่าจะไปแก้ไขก่อนครับ ก็ผมชอบแหม ช่างหนูหัวจะปวด ตอนนี้อยู่การ test run อยู่ครับ ก่อน test run ไปก่อนสบายๆครับวันนี้งานง่ายๆครับสบายๆ การจัดที่ วิ่งเฉพาะพวกกันเลย <laughs> พวกกันละมันดีอะไรประมาณนี้ครับนี่คันนี้ครับ สนิม คันนี้น่าจะอยู่ในผู้พิเศษด้วยนะ อันนี้ก็เข้ามา test run ก่อน
เจ๊เก๋ดูคนตังเจ๊เก๋หน้าเส้นหน่อย
หน้าเส้นก็เริ่มแล้วนะฮะใครที่ ว่างๆสำหรับนักลงทุน เชิญหน้าแท็กครับ
ไอ้หนูไอ้หนูคนนั้นน่ะเดินทำไรไอ้หนู
<laughs>
หนูทำไรหนู
พี่ต้นครับพี่ต้นเรือระบมครับเด้อ พี่ต้นยังมาดูพี่ต้นเรือระบม
แจ็คเอาโต๊ะตั้งนี่เลยหน้าเส้นเลยแจ็ค
เด้อ มาดูคันนี้ครับ test run ตอนนี้จะอยู่ในช่วง test run นะฮะ สวัสดีพี่สามครับบอลครับมาเลยพี่สามมาเลย หน้าเส้นสนั่นแล้วตอนเนี้ย กงเก่งกงเก่งเต็มไปหมดครับตอนนี้ครับเร็วครับเดี๋ยวลูกแตกแล้วไม่ได้เล่นนะ <laughs> เหมือนคนจัดเหมือนเหงาอ่ะคือจัดไปงั้นนะเหมือนเหงาอ่ะ หัวจะปวด มาดูเวลาลำนี้ครับ อ้าว เวลาฉันหายไปไหน ไฟดับ ไฟฉันดับฝากบอกพี่ต้นนะครับผมเอา2 ขวด พี่ไปต่อเอาอะไร2 ขวด ตายแล้วไฟน่าจะมีปัญหาครับเราสักครู่ครับแก้ไขไฟก่อน ไฟดับนะครับไฟ stage ไฟ stage ดับ เวลาก็เลยไม่ขึ้น ต่อไปเป็นช่างเล็กแม่กองครับ test run ครับ พี่ต้นพี่เป็นต่อเขาอะไร2 ขวด พี่เป็นต่อเขาอะไร2 ขวด
อ๋อ
เนี่ยอะไร2 ขวดยาแข็งก็เหรอ นี่สั่งกัน
มาป่ะ
ไม่ต่อมาเปล่า ยาแข็งเลยเดี๋ยวไปส่งไปให้ มาดูช่างเล็กแม่กองครับเพชรรันนะ ขับโดยโอท็อปขยี้ โอลิฟุต 1.451 ครับ ยกไปก่อนครับ ยกไปก่อนนะ โอลิฟุต 1.451 สวยงาม รีโว ไม่แน่ใจครับว่าเข้ามาซ้อมคือตอนนี้มันมีอย่างที่บอกไปมันมีทั้งหมด3ชุดนะครับจะมีรถซ้อม
สำหรับนักกีฬาลงทุนนะครับหน้าเส้นได้เลยนะครับ
แล้วก็
ตอนนี้
รถ ในรายการ 2005
แก้ขัดกันก่อนนะครับแก้ขัดกันไปก่อนนะครับนักกีฬาทุกท่านนะครับ
แล้วก็ คู่พิเศษคือจะมีทั้งหมด
สาวๆคนไหนสนใจลงมา หน้าเส้นก่อนได้นะครับ ตอนนี้นักกีฬาลงทุนนะครับ
<laughs> มีนักกีฬาลงทุนเนี่ยนะเดี๋ยว บรรยากาศ เดี๋ยวรอดูครับว่าจะมีใคร test run เพิ่มเติมไหม ถ้าไม่มีเราก็จะลงไลฟ์ไปก่อน FC เบลสไลด์ออน เดี๋ยวรอดูรถซ้อมนะครับ ช่วงนี้ยังเปิดซ้อมอยู่นะครับ <laughs> โอ้ลุงพันธุ์พี่ยัง <laughs> สวัสดีไหมสระบุรีครับ
บิ๊กพีบีนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ข้างหน้า แท็กเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ สำหรับรถซ้อมน่าจะซ้อมมันอิ่มแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้รถซ้อมน่าจะเบรกกันแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับมาไล่ทีตอนที่รถ วิ่งกันเลยแล้วกันนะฮะ ก็เพื่อนๆก็ฝาก กดติดตามไว้เลย เดี๋ยวต้องพักมาไลฟ์ต่อ เพราะว่า ตอนนี้ อยู่ในช่วงการ ซ้อมมาอยู่ ว่าง่ายๆก็เรื่อยๆครับ อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาอีกหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวมีรถเข้ามาซ้อมหรือว่าเริ่มการแข่งแล้วเดี๋ยวเรามาไลฟ์ให้ทีหนึ่งครับ